ซีอิ๊วดำนะครับ ตั้งไปโอเค นี่ ขาหมูนะครับเนี่ยสองขา ขาเดียวแต่ผ่าครึ่งแล้วก็มาบั้ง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 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะ ทาด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนะครับ ตั้งไปโอเคนิดเดียวพอแล้วก็ละเลงเลย ทาสีทาสี นี่ ทาทั่ว ให้สีเขาเนี่ยแบบ คล้ำๆนิดๆนะครับแล้วสีขาวๆไปเนี่ยกินก็ดูจะจืดไป ต้องให้สีเขาแบบมีสีสันอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย โอเคจะได้ เสร็จแล้วก็จะมาทอด ประมาณ2 ขวดจัดไป ทอดแค่ผิวหนังของเขาเนี่ยพอตึงๆนะครับมาดูกันแบบนี้นี่ ไหนอ่ะดื้อจัง ปึ๊บ แยกกันดิ เดี๋ยวครับผมอยากให้แยกก่อนโอเค นี่นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็ต้มน้ำนะครับ ใส่ขิง กระเทียม เกลือ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ แล้วก็ ใส่ ขาหมูนะครับเอาด้านหนังลง ตอนนี้เป็นแท่งๆตอนนี้ก็กลมคลิกแล้วเนี่ย ลงไป เกือบไป โอเค นี่นะครับ น้ำอัดลมรสโคล่าใส่ตามลงไป ซับซ่าซ่าถึงซวง เสร็จแล้วก็จะต้มด้วยไฟอ่อน1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ครบเวลาแล้วมา นี่ เปื่อยนุ่ม นุ่มนวล แบบนี้ เด้งดึงๆกันเลยนี่ดู น้ำต้มนี่ก็เอามาบางส่วนนะครับก็จะเพิ่มน้ำตาลลงไป2ช้อน แล้วก็น้ำปลา นิดหน่อยพอ แป้งมันละลายกับน้ำนะครับ ใส่ลงไปก็จะทำให้น้ำของเราเนี่ย เหนียวหนืด ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ ราดเลย พริกขี้หนู กระเทียม เกลือนิดหน่อย มะนาว น้ำปลา น้ำตาล แก้วตาขาหมูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ แก้วตาหวานใจเลย ขาหมูช่ำๆมาพร้อมน้ำจิ้มพริกเกลือ แบบนี้ แก้วตาขาหมูขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับปามีนะครับ ต้มประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยพอให้เนื้อของเขาเนี่ยพอ หนึบๆนะครับไม่ถึงกับยุ่ยยุ่ยเนี่ยเดี๋ยวตักขึ้นมาไม่ได้ นี่ครับดูปามีครับ นี่ พอแบบหนึบๆนี่พอให้ได้ใช้กำลัง นี่นะครับนี่ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเกลือ ก็ในน้ำต้มนี่ก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับเพราะว่า น้ำเยอะเกินเดี๋ยวใส่น้ำตาลเยอะครับก็เลยมาปรุงเพิ่มในน้ำราดแบบนี้นี่เอง ไปครับไปครับครับโอ้ นี่นะครับพอหนึบๆ1 ชั่วโมงครึ่ง แบบนี้